สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวจักรยานหลังจากที่ ขี่มันมาประมาณ 2 อาทิตย์นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Giant Contend <coughs> มันเป็นรถจักรยานราคา ประหยัดของ Giant นะฮะ จะเรียกว่าราคาถูกก็ได้ นะครับ <coughs> เมื่อก่อนผมขับนี่ปั่น ไอตัว Giant FCR ตอนนั้นหัดปั่นเสือหมอบก็ปั่นออกกำลังกายธรรมดาฮะ ก็ซื้อมือสองมาตอนนั้นก็ปั่นปั่นไปจน เฟืองหน้า เฟืองหลังมันหมดนะฮะก็เลยเปลี่ยน ชุดเฟืองหน้าเฟืองหลังต่อมาปัญหามันเยอะนะครับพวกกะโหลกอะไรมันก็หมดอายุ พวกล้อพวกแบริ่งอะไรมันเสียก็เลยมันมีเสียงเวลาปั่นก็เลยรู้สึกขัดใจฮะ แต่ทีนี้ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ปั่นอะไรมากก็แค่ปั่นออกกำลังกาย ก็เลยดูสเปค ว่ามันมีตัวไหนบ้างที่แบบราคามันไม่สูงมาก ก็เลยมาจบตรง Giant ข้อดีของ Giant ก็คือมันเป็นแบรนด์ที่ ติดตลาดอยู่นะฮะทีนี้การวิจัยพัฒนาผมว่าเขาทำได้ดีอยู่อย่างไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ผมซื้อมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วจาก Lazada ครับ ราคาก็ประมาณ 19,000 กว่าบาท 19,900 รู้สึกสั่ง Lazada มาแล้วก็ประกอบเองนะฮะ แต่ถ้าเราดูทรงมาแล้วเนี่ยโดยทั่วไปทรงมันก็จะเป็นเหมือนกับออลาวอะที่ผมชอบทรงนี้อย่างหนึ่งเพราะว่า มันเหมือนในออลาวอะ ท่อนนอนมันนะฮะมันจะต่ำเพราะนั้นเวลาเราเซ็ตจักรยานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูดีนิดนึงเพราะว่า พอเราเซ็ตแล้วเนี่ยเบาะมันก็จะดูสูงรถมันก็จะดูสวยฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรมากหรอกปั่นผมก็ไม่ได้ใส่คีทนะก็ใช้บันไดธรรมดา ปกติก็เสาร์อาทิตย์ออกกำลังกายวันนึงก็ 40-50 โลอะไรเงี้ย2 อาทิตย์อย่างเสาร์อาทิตย์อย่างมากก็ประมาณ100 กิโลฮะ <coughs> แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้ราคามันถูก แต่ว่าถ้าเราจะดูแบบว่าถ้าสเปคทั่วไปเนี่ย ก็คือมันก็ใช้ได้ฮะ ที่เขาให้มาก็คือ เหมือนกับไอ้ ถ้าเราดู เขาให้มาเฟรมมันก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมอะฮะ ธรรมดาแต่ทรงมันก็ดูทันสมัยอยู่นะครับพวก ท่อนอนท่อตั้งอะไรเงี้ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ ก็โอเค ข้างหน้า เขาให้มาเป็น เขาเขียนว่า Advanced Composite Technology ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น คาร์บอนหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะเป็นคาร์บอนราคาแพงนะฮะแต่ว่าทรงมันก็สวยอยู่นะฮะ <coughs> ส่วนเกียร์ก็จะได้มาเป็น ของ ของ Shimano Claris Shimano Claris ข้างหน้าก็จะเป็น เฟืองใหญ่ก็50นะฮะ เฟืองเล็กก็34ข้างหลังก็เฟืองเล็ก11เฟืองหลัง34ผมว่ามันครอบคลุมกับการใช้งานของเราซึ่ง ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากเราใช้แค่ออกกำลังกายฮะมันก็โอเคอยู่เมื่อก่อนผมเคยปั่นในเฟืองหน้า3เฟืองหน้า53 36แล้วก็หลัง28 11 พอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันใช้ได้ยืดกว่าเพราะเราไม่ใช่ขาแรงนะฮะ เราก็ อย่างเราใช้เฟืองหน้า50ข้างหลังก็เฟืองที่1เฟืองเล็กสุดก็11ส่วนมากก็จะใช้ถัดไปอีกเฟืองหนึ่งก็เป็นเฟืองที่2 3 4อะไรเงี้ยเราไล่เขาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเติมแรงมาก ก็โอเคไปกับกลุ่มได้ฮะ แล้วก็ อย่างล้อเขาก็จะให้มาเป็นล้อของ Giant นะฮะ รู้สึกจะเป็นล้อ28นิ้วนะฮะ ก็ตัวนี้28นิ้วข้อดีคือเราไม่ต้องเติมลมมากเติมลมประมาณ 70-80 ขี่ความรู้สึกก็คือมันจะนิ่มกว่าเดิมเยอะนะฮะ เบรกรู้สึกว่ามันจะเป็นของ แท็กโทฮะทั้งข้างหน้าข้างหลังแต่ว่าพอเราปรับให้ดีแล้วมันก็ใช้โอเคอยู่นะครับ ในส่วนของไอตัวเฟรมแล้วก็จะเป็นโลโก้ตัวใหม่มันก็ดูสวยอะมันไม่ได้แพงแต่ว่า ถ้าเราดูทั่วๆไปแล้วมันก็โอเคอยู่นะฮะ เบาะ ก็จะเป็นของ Giant เหมือนกันนะฮะเป็นรุ่น Approach ไอตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อแยกมันก็หลายร้อยอยู่ผมดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะ เอามาผมก็ เอามาติดไมค์ใหม่ไมค์ผมใช้เป็นไบตัน รู้สึกจะเป็นไรเดอร์330ตัวนี้ซื้อมานานแล้ว มันก็จะมีไมค์ heart rate แล้วก็ ตัววัดรอบขาผมก็ย้ายจากคันเก่ามานะฮะ เพราะเราสังเกตว่าไอ้คนปั่นจักรยานส่วนมากเนี่ย จะปั่นนานไม่นาน คือจริงจังไม่จริงจังอะดูจากไมค์นะถ้าคนที่ใช้ไมค์ราคา แพงนิดนึงพอที่จะอัพเหมือนกับเราปั่นเสร็จมันก็อัปเดต Strava อะไรให้พวกนี้ได้ ส่วนมากคนพวกนี้จะปั่นนานเพราะว่าเหมือนเราปั่นแล้วก็มี record ดูสถิติไว้อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้ เผื่อว่าใครที่จะสนใจแบบ จะดูจักรยานสักคันนึงราคาสัก 20,000 20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย ดูว่าจะใช้ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนนี้ซึ่งมันก็มีให้เลือกอยู่หลายรุ่นในตลาดนะฮะ แต่ที่ผมเลือก Giant เพราะว่า เมื่อก่อนผมก็ปั่น Giant ราคาถูกอยู่แต่ทีนี้พอเราไป คล่อมแล้วดูทรงแล้วเนี่ยมันก็คือมัน feeling มันไม่ได้ต่างจากที่เราปั่นจากเดิมอยู่มากอะไรเงี้ยฮะมันก็ใช้แล้วก็โอเคนะฮะ อย่าง ชุดขับที่มันให้มาก็เป็น ชุดขับ คาลิส8 speed นะเราไม่ต้องอะไรมาก8 speed มันก็ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เยอะนะเราไม่ได้ไปแข่งอะไรกับเขาแต่ว่าด้วย speed ที่มันให้มาเยอะเนี่ย ข้างหน้า2 50 34แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็น34 11อย่างเงี้ย ก็คือเราเจอเนินหนักๆมันก็ ผมว่ามันก็น่าจะเอาอยู่นะฮะมันก็ดีกว่า เฟืองที่เป็น28สำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่ไม่ได้ขาแรงมากอะไรเงี้ยบางทีเวลาเราเจอเนินหนักๆเงี้ย เราอย่าไปทำเท่ดูเหมือนคนอื่นนะเรามีเฟือง ใหญ่ๆไว้สแปร์ข้างหลังเยอะๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เรา ไปถึงจุดหมายฮะ ไปถึงจุดหมายจะช้าจะเร็วบางทีไปช้าถึงไปถึงช้ากว่าเขาแต่ว่าเราก็ไปถึงมันก็โอเคฮะ ในส่วนของไอ้พวกชุดขับ ของคาริสตัวหลังๆผมว่ามันก็ทำสีมา ก็ทำมาดีฮะก็ไม่ได้ต่างจากตัว แพงๆมากนักในส่วนของสีนะฮะแต่ส่วนของ feeling อะไรพวกนี้เวลาเราปั่นเกียร์ที่มันเป็น เกียร์ถูกๆอ่ะ ซึ่งเกียร์มันน้อยกว่าเพราะนั้นไอ้ระยะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เฟืองของแต่ละเกียร์มันจะห่างกันกว่า เวลาเราปั่นเวลาเราเปลี่ยนเกียร์นะมันจะไม่ smooth เหมือนไอ้พวก10เกียร์11เกียร์หรือ12เกียร์แต่ว่ามันก็ตามราคาถ้าเรามี เงินทุนมีปัจจัยเยอะเรา เอารถแพงๆมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีความคุ้มค่าถ้าเราซื้อรถถูกๆมาเงี้ยแต่เราก็ใช้งานให้คุ้ม ใช้ทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันคุ้มค่ากว่าเหมือนเราซื้อรถมาราคา เท่าไหร่เป็นกี่หมื่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็สมมติเราซื้อรถมา 20,000 ถ้าเราปั่นไปสัก10,000 กิโลนะก็กิโลละ2 บาทต้นทุนมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะกับไอการปั่นจักรยาน นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเผื่อ ใครที่จะ สนใจนะครับ อยากจะดูมันก็มีหลายยี่ห้อฮะมันไม่ใช่เฉพาะ Giant มันมียี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ของจีนอะไรก็ดีๆเยอะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ที่ผมเลือก Giant เพราะว่าอย่างน้อยเวลาเราปั่นยี่ห้อของมันมันก็ดูแบบ มันเป็นรถที่ราคามันมีทั้งราคาแพงราคาถูกแต่ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ของผมก็ปั่นส่วนมากก็เสาร์อาทิตย์ ว่างๆเราก็มากับเพื่อนบ้างหรือไม่มีเพื่อนเราก็มาคนเดียวแต่ว่ามันก็คือมันก็ใช้ทุกอาทิตย์นะฮะ อย่างไอตัว สายก็เป็นแบบซ่อนสายนะฮะ อย่างของเบรกหลังก็ ซ่อนเข้ามาในเฟรมแล้วก็มาออกข้างหลังนี่ ในส่วนของเกียร์ สับหน้าสับหลังเขาก็ซ่อนมาในเฟรม ไอตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเราดู TCR ตัวเก่าอะ ของ contend เนี่ยมันก็จะทำแบบ ย้อนหลัง กับไอของ TCR ไปประมาณสัก 3-4 ปีเมื่อเราดู TCR ที่มันเป็นประมาณ 5-6 ปีที่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมอ่างตอน เช้าๆปั่นมาก็พอดีมันไม่มีคนก็เลย มาพูดอะไรให้ฟังกันตั้งหน่อย ในส่วนของเบาะ ก็โอเคอยู่ฮะ ก็เป็นเบาะแบบมีแหวะตรงกลางผมไม่รู้ว่าทรงอะไรเขาเรียกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ใช้กันแบบนี้เยอะ นะครับ มันเหมือน พอเราเอามาเซตแล้วเนี่ย ให้มันเหมาะกับเราก็คือเซตให้มันเหมาะที่สุดนะฮะ มันก็จะดู ดูสวยเหมือนกับเบาะมันก็จะสูงนะฮะ ถ้าเราเทียบกับไอ้แฮนด์มัน แต่ว่าไอ้ตัว ล้อเนี่ยเมื่อก่อนผมปั่นแล้วผมใช้ล้อ แพงๆนิดนึงจะเป็นวิตอเรีย ลูบิโฮอะไรสักอย่างนะ เส้นหนึ่งประมาณ 1,000 หรือ 900ไอ้ยางนั้นมันจะปั่นดีกว่ายางเนี้ยฮะไอ้ที่เขาให้ติดรถมาผมว่าราคามันไม่น่าจะเท่าไหร่แต่มันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวผมว่าปั่นได้สักพักหนึ่งผมก็จะอัพเป็นไอ้ ยางตัวที่แพง นะฮะก็คือน่าจะเป็นวิตอเรียเหมือนเดิม เพราะเหมือน feeling เวลาเราปั่นยางถูกๆกับยางแพงๆผมว่ามันจะต่างกัน ยางแพงๆมันจะไหลกว่าฮะ แล้วมันจะเบากว่าด้วยนะครับ อัพง่ายที่สุดคืออัพยาง แต่ว่ามันเหมือนพอเรามาปั่นเมื่อก่อนผมปั่นมันเป็นยาง23เส้นหนึ่งกับ23ก่อนแล้วก็ พอเปลี่ยนตอนหลังก็เป็นยาง25 ไอ้เปลี่ยนยางเล็กๆอะผมถ้าเราเติมลมเยอะๆมันก็จะเบาแต่มันจะกระด้างนะฮะแต่พอผมมาลอง ได้ปั่นยาง ไซส์28ของ Giant เส้นนี้ผมว่ามัน จากเดิมที่เราเติมลมประมาณ100เนี่ยเราก็ลดลงมาเหลือประมาณ70มันจะนิ่มกว่าฮะเวลาปั่นมันจะนุ่มมันจะไม่ค่อยกระด้างเพราะนั้นผมก็เลยว่าจะ ถ้าเปลี่ยนเส้นใหม่ก็น่าจะเอายางที่มันเป็นยาง28เหมือนเดิมฮะ แต่ว่าเอายี่ห้อที่มันดีๆราคาเส้นหนึ่งสัก1,000ผมว่ามันก็โอเคฮะตามราคา นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ฮะ ไอ้ตรง อย่างอื่นก็เราซื้อมาแล้วเราก็ปรับให้มันเข้ากับตัวเราอะฮะ อย่างเหมือนกับผมปั่นตัวเก่าแล้วพอ เปลี่ยนมาปั่นตัวนี้ไอ้ตัวแฮนด์ของมันเนี่ย dimension มันจะต่างจากตัวเดิม เวลาเราปรับแฮนด์ลงมาอย่างเงี้ยนะผมก็ปรับลงมาจนเกือบสุดจริงๆถ้าเราได้ตัดมันก็จะสวยกว่า ตัดตรงไอ้หัวข้างบนมันละแต่ว่าทีนี้ มันไม่มีร้านที่จะตัดให้ ผมก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อน ไอ้แฮนด์ตัวนี้ผมว่าเวลาเราปรับลงมาประมาณนี้กับสรีระของผมนะฮะ เวลาปั่นเนี่ย เราก็จะโน้มตัวลงมาจับดอบล่างได้ ผมเคยลองก็ประมาณ 5-6 กิโล 7-8 กิโลถึงจะขึ้นมาจับไอ้ตรง shifter มันทีนึงข้างบนน่ะ ไอ้การที่เราปั่นแล้วเราจับ drop ล่างได้เนี่ยมันทำให้ความ aerodynamic มันจะมีเยอะกว่า ทีนี้ผมว่าเรา มันเหมือนเราใช้แรงน้อยกว่าเราก็เลยเกาะกับเขาไปได้นะฮะถ้าเกิดว่ารถเราถูกเราก็ต้องหาทางอย่างนี้แหละ ทำยังไงก็ได้ให้ มันปั่นไปกับเขาได้ ด้วยระยะที่ไกลที่สุดนะฮะ บางทีเหมือนกับถ้าเป็นทางปกติอย่างเงี้ยเราปั่นอะคันละ 7-8 หมื่นกับคันละแสนเราก็ไปกับเขาได้นะฮะแต่ว่าถ้าพอเราเจอเนินอะไรพวกเนี้ย ด้วยรถเขาที่มันเบากว่า นะฮะเราก็ต้องเติมแรงเยอะกว่าเขาบางทีพอถึงตรงนั้นเราต้องปล่อยให้เขาไปรอเราอยู่ นะฮะ ก็ประมาณนี้กับ Giant Contend 2 นะฮะ ถ้าของเป็นของ Giant เนี่ยอีกนิดนึงฮะ ไอ้รุ่นของมันส่วน ถ้าเป็นรุ่นหลังๆของ Giant เขาจะเอามาเขียนไว้ข้างบนนี้เขาจะพิมพ์ไว้ อย่างไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น Contend นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะจากการที่ลองปั่นดูแล้ว กับราคา10,000 กว่าบาท 19,000 ก็เกือบ 20,000 ตีว่า 20,000 เนาะ ผมว่ามันก็ คุ้มราคาคุ้มค่านะฮะที่จะ เอามาใช้ปั่นก็ลองดูนะฮะสำหรับคนไหนที่ลองหารถราคาประมาณนี้อยู่ ก็ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็แค่นี้สวัสดีครับ